มะเร็งปากมดลูก ตกขาวมีกลิ่น เลือดออกผิดปกติ รีบพบแพทย์ โดยเฉลี่ยนะคะ มะเร็งปากมดลูกเนี่ยพบได้ประมาณสัก หกแสนรายต่อปีค่ะ โดยในจำนวนนี้จะเสียชีวิตอยู่ประมาณสัก สามแสนสี่หมื่น รายต่อปีค่ะ ปัจจุบันนะคะ มะเร็งปากมดลูกเนี่ยพบเป็นอันดับที่ห้าของมะเร็งที่พบบ่อยที่สุดในผู้หญิงไทยนะคะ โดยพบประมาณ สิบเอ็ด คนต่อประชากรหญิงแสนคนค่ะ ที่สถาบันมะเร็งเองนะคะ เจออายุน้อยที่สุดนี่น่าจะประมาณ ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า ปีก็มีคนที่เป็นมะเร็งปากมดลูกมาเหมือนกันค่ะ ส่วนใหญ่จะสัมพันธ์กับคนที่มีเพศสัมพันธ์ เริ่มครั้งแรกอายุน้อยกว่า สิบแปด ปีค่ะ สาเหตุของมะเร็งปากมดลูกนะคะ หลักๆแล้วเนี่ยเป็นการติดเชื้อไวรัส เอช พี วี นะคะ ซึ่งเชื้อไวรัส เอช พี วี เนี่ยเป็นเชื้อไวรัสที่ติดได้บ่อยในการสัมผัสหรือการมีเพศสัมพันธ์นะคะค่ะ แต่ว่าอาจจะไม่ต้องตกใจไปเพราะว่าเชื้อไวรัส เอช พี วี เนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยภูมิคุ้มกันในร่างกายของคนเราเนี่ยสามารถที่จะกำจัดเชื้อส่วนใหญ่ออกไปได้ค่ะ จะพบอยู่ที่แค่ประมาณสัก ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ ของคนที่ติดเชื้อนะคะ ที่ภูมิต้านทานเราไม่สามารถที่จะกำจัดเชื้อออกไปได้หมด แล้วก็เป็นการติดเชื้อแบบคงนานหรือว่าถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็เรียกว่า persistent infection นะคะ และในจำนวนนี้ก็ไม่ได้ทั้งหมดที่จะกลายเป็นมะเร็งค่ะ ประมาณสัก เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของการติดเชื้อไวรัส เอช พี วี นะคะ จากที่เป็น permanent infection เนี่ยนะคะ ถึงจะกลายไปเป็นมะเร็งค่ะ แล้วก็การพัฒนากลายเป็นมะเร็งของคนที่ติดเชื้อไวรัส เอช พี วี เนี่ยไม่ได้เกิดปุบปับทันทีนะคะ อาจจะใช้เวลานานถึง สิบถึงยี่สิบ ปีในการเปลี่ยนแปลงของเซลล์จากเซลล์ติดเชื้อจนกลายไปเป็นมะเร็งปากมดลูกค่ะ ปัจจัยเสี่ยงในการติดเชื้อ เอช พี วี นะคะ ส่วนมากเนี่ยก็มักจะติดในคนที่เริ่มมีเพศสัมพันธ์ครั้งแรกอายุน้อย อาจจะน้อยกว่า สิบแปด ปีนะคะ หรือมีการมีคู่นอนหลายคนทั้งในฝั่งผู้หญิงแล้วก็ฝั่งผู้ชายนะคะ สาเหตุร่วมอื่นๆ เช่น ในคนที่มีภูมิต้านทานต่ำนะคะ เช่นในกรณีที่บางคนกินยากดภูมิอยู่ หรือว่าคนที่มีภาวะ เอช ไอ วี ร่วมด้วยค่ะ รวมถึงการสูบบุหรี่ก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัยเสี่ยงที่ทำให้การติดเชื้อ เอช พี วี เนี่ย คงอยู่นานมากขึ้นค่ะ อาการของผู้ป่วยมะเร็งปากมดลูกนะคะ จริงๆแล้วถ้าเกิดว่าเป็นในระยะแรกสุดหรือเป็นแค่เซลล์ผิดปกติก่อนเป็นมะเร็งเนี่ยอาจจะไม่มีแสดงอาการเลยค่ะ แต่อาการหลักๆที่พบบ่อยที่สุดในคนที่เป็นมะเร็งปากมดลูกแล้วมาโรงพยาบาลนะคะ ก็คือเลือดออกผิดปกติค่ะ อาจจะเป็นเลือดออกผิดปกติหลังมีเพศสัมพันธ์ หรือบางคนมาในเรื่องของ ประจำเดือนผิดปกติค่ะ บางครั้งก็มีเรื่องของตกขาวเยอะมีกลิ่นเหม็นค่ะ ก็เป็นอาการที่จะพบได้ในผู้ป่วยมะเร็งปากมดลูกค่ะ สำหรับการวินิจฉัยมะเร็งปากมดลูกนะคะ ก็คือถ้ามีอาการก็ตรวจภายในค่ะ ก็ถ้าพบก้อนจะมีการตัดชิ้นเนื้อที่ก้อนนั้นเพื่อไปตรวจทางพยาธิวิทยาอีกทีค่ะ ว่าชิ้นเนื้อนั้นเป็นมะเร็งหรือว่าไม่เป็นมะเร็งค่ะ เราจะรักษาแล้วแต่ระยะของผู้ป่วยที่มาโรงพยาบาลค่ะ ถ้าคนไข้มาตั้งแต่ระยะหนึ่งก้อนน้อยกว่าสี่เซนจะมีทางเลือกในการรักษาโดยการผ่าตัดรวมถึงการฉายแสงค่ะ แล้วก็โอกาสในการหายขาดค่อนข้างเยอะมาก ถ้าคนไข้มาในระยะที่สอง ระยะที่สาม การรักษาหลักจะเป็นการฉายแสงร่วมกับการให้ยาเคมีบำบัดค่ะ ถ้าคนไข้มาในระยะสุดท้ายคือระยะ สี่ บี สี่ บี นี่หมายความว่า มะเร็งมันกระจายไปที่อื่นๆแล้วนะคะ เช่นกระจายไปปอด กระจายไปตับ กระจายไปกระดูกนะคะ การรักษาจะเป็นการให้ยาเคมีบำบัดอย่างเดียวค่ะ เป็นการให้ยาเคมีบำบัดเพื่อประคับประคองค่ะ การรักษาของมะเร็งปากมดลูกนะคะ ต้องบอกว่ามีอัตราการรอดชีวิตที่ดีมาก อันนี้เป็นตัวเลขของสถาบันมะเร็งแห่งชาตินะคะ ถ้าในผู้ป่วยระยะแรก อัตราการรอดชีวิตที่ ห้า ปีเนี่ยอยู่ที่ประมาณ เก้าสิบถึงเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ แต่ถ้าเกิดคนไข้มาในระยะหลัง เช่นระยะที่สี่นะคะ อัตราการรอดชีวิตที่ ห้า ปีเนี่ยจะลดลงไปค่อนข้างเยอะค่ะ จะอยู่ที่ประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ การป้องกันนะคะของมะเร็งปากมดลูกจริงๆต้องถือว่าเราโชคดีมาก เพราะว่าเราเป็นมะเร็งไม่กี่อย่างที่เรารู้สาเหตุของมันว่าเกิดจากการเชื้อไวรัส เอช พี วี นะคะ เพราะฉะนั้นการป้องกันเราก็เลยมีตั้งแต่การฉีดวัคซีน วัคซีนป้องกัน เอช พี วี ในปัจจุบันนะคะ ก็คือมีทั้งที่ป้องกันการติดเชื้อ เอช พี วี สอง สายพันธุ์ สี่ สายพันธุ์ แล้วก็ตัวใหม่ที่สุดก็คือป้องกัน เก้า สายพันธุ์นะคะวัคซีนเนี่ยแนะนำให้ฉีดจริงๆฉีดได้ทั้งเด็กผู้ชายและเด็กผู้หญิงนะคะ อายุที่เริ่มฉีดได้ก็คือ เก้า ปีนะคะ ถึงปัจจุบันนี้ก็คือแนะนำให้ฉีดได้ไปได้ถึง สี่สิบห้า ปีเลยค่ะ วัคซีนถ้าเกิดว่าอายุมากกว่า สิบห้า ปี แนะนำให้ฉีด สาม เข็มนะคะ แต่ถ้าเป็นเด็กก่อน สิบห้า ปีสามารถที่จะฉีด สอง เข็มได้ค่ะ เนื่องจากการฉีดวัคซีนนะคะ ไม่สามารถป้องกันการติดเชื้อไวรัส เอช พี วี ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นนะคะก็ยังแนะนำให้มีการมาตรวจภายในนะคะ ตรวจสกรีนนิ่งหรือว่าเขาเรียกว่าตรวจคัดกรองมะเร็งปากมดลูกอย่างสม่ำเสมอนะคะ โดยปัจจุบันนี้วิธีการตรวจคัดกรองมะเร็งปากมดลูกก็มีหลายวิธีมากค่ะ ตั้งแต่การตรวจเชื้อไวรัส เอช พี วี ชนิดความเสี่ยงสูงอย่างเดียว หรือว่าเป็นการตรวจร่วมกันกับการตรวจเซลล์ที่ผิดปกติด้วยค่ะ ทางเลือกในการคัดกรองมะเร็งปากมดลูกนะคะสำหรับในบางคนที่อาจจะแบบอายไม่อยากมาตรวจที่โรงพยาบาลกับหมอนะคะ ก็ปัจจุบันนะคะจะมีเซตที่เขาเรียกว่าเป็นอ่า เซลล์ เอช พี วี นะคะ ก็คือเป็นเซตที่เราสามารถจะนำไปเก็บเชื้อไปเก็บสิ่งส่งตรวจเอง แล้วก็ส่งกลับมาให้ที่แลบได้ค่ะ อันนี้ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งแต่อยากให้เป็นทางเลือกที่สองมากกว่า คือมาตรวจกับคุณหมอที่โรงพยาบาล จะได้รับการตรวจภายในตรวจอัลตราซาวด์อย่างอื่นร่วมด้วยค่ะ แต่สำหรับคนที่ไม่สะดวกจริงๆ อาจจะขอรับเป็นในชุดตรวจด้วยตัวเองได้ค่ะ ก็